สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ต่ายชวนทุกคนมารดน้ำบำรุงต้นพริกกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรดน้ำบำรุงต้นพริกนะต่ายขออัปเดตต้นพริกให้ชมกันหน่อยนะคะว่าต้นพริกที่ต่ายได้ย้ายมาปลูกในกระถางนี้นะคะเขาเนี่ยมีการแตกยอดดีมากๆนะทุกคนตั้งแต่ที่ย้ายมาปลูกนะคะต่ายได้เด็ดยอดไปนะคะเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ เด็ดยอดไปแล้วเขาก็แทงยอดมาใหม่หนึ่งยอดสองยอดสามยอดสี่ยอดนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเด็ดยอดเพิ่มเด็ดตรงนี้ได้เลยเด็ดตรงนี้ได้เลยนะคะแต่ว่าต่ายกะว่าจะเด็ดแค่ครั้งเดียวนะคะก็น่าจะพอแล้วนะคะก็โอเคแล้วประมาณนี้นะคะเนี่ยสำหรับต้นนี้เหมือนกันมีการแตกยอดมาเยอะเลยนะคะด้านข้างหนึ่งทางนู้นสอง สาม สี่ ห้านะคะหกนะคะเนี่ยเยอะเลยนะคะทางนี้ก็เหมือนกันคือต้นพริกเนี่ยดูอุดมสมบูรณ์ดีเลยนะคะใบชูตั้งแล้วก็เหมือนกับว่าเขากำลังจะเตรียมออกดอกนะทุกคนแต่เห็นว่าต้นพริกที่แต่ได้ปลูกเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์นะคะก็เลยอยากจะมาแชร์วิธีการดูแลให้กับเพื่อนๆได้ทราบกันเนาะสำหรับใครที่ปลูกพริกไว้กินเองนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นต้นพริกที่เขาให้ผลผลิตเรามาแล้วนะคะเนี่ยที่ที่ปลูกไว้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตเพื่อนๆนะเห็นวัชพืชและขอดึงสักหน่อย ไหนๆก็เจอแล้วนะคะอ่ะดึงสักหน่อยนะคะมีวัชพืชเนี่ยเกิดขึ้นประจำค่ะทุกคน นะคะเนี่ยดูค่ะผลผลิตนะคะเขาออกดอกออกผลเก็บไปกินหลายรอบแล้วนะคะเคยถ่ายคลิปให้กับเพื่อนๆได้ชมกันไปแล้วเนาะสำหรับต้นพริกที่อยู่ในกระถางที่เขายังไม่ได้ให้ดอกให้ผลนี้นะคะเราจะรดบำรุงเขาอย่างไรนะคะให้เขาได้ประสิทธิภาพออกดอกออกผลดกนะคะวันนี้ต่ายก็มีเคล็ดลับง่ายๆนะคะสำหรับคนที่ปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินเองนะเชื่อว่าหลายๆบ้านเนี่ยน่าจะมีการหุงข้าวไว้กินเองอยู่แล้วนะคะนี่เลยน้ำซาวข้าวค่ะทุกคนตัวนี้เลยนะคะ ใครไม่มีน้ำหมักไม่มีจุลินทรีย์อะไรก็ใช้น้ำซาวข้าวนะคะแล้วเพื่อนๆเนี่ยอยากจะราดรดให้ต้นพริกเนี่ยออกดอกออกผลดกนะคะมันก็ขาดไม่ได้ค่ะสำหรับตัวที่ใช้ประจำเลยก็คือฮอร์โมนไข่นะคะแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะคะจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะสองอย่างนี้นะคะแล้วก็ถ้าใครมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสามารถเสริมด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้อีกนะคะทุกคนแต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะรดราดด้วยน้ำซาวข้าวผสมกับฮอร์โมนไข่ก็ได้นะคะฮอร์โมนไข่เนี่ยดีมากๆนะดีจริงๆค่ะเวลาที่พริกออกดอกแล้วดอกเขาไม่ร่วงง่ายนะคะดอกขาวๆของต้นพริกเนี่ยไม่ร่วงง่ายค่ะพอดอกไม่ร่วงโอกาสที่จะได้เป็นผลพริกออกมาเนี่ยได้เป็นเม็ดพริกออกมามันก็มีโอกาสสูงอะค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นการใช้ฮอร์โมนไข่เนี่ยมันมีคุณสมบัติดีในเรื่องของการที่ช่วยให้ดอกของพริกเนี่ยมีความขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายๆนั่นเองนะคะใครปลูกพริกนะคะก็แนะนำเลยว่าให้ทำฮอร์โมนไข่ไว้ติดสวนเลยค่ะทุกคนเอาล่ะเดี๋ยวเรามาใช้กันนะคะน้ำซาวข้าวเตรียมไว้แล้วเขย่าก่อนใช้ทุกครั้งนะคะแล้วต่ายก็กะกะเอานะใส่ไปสักประมาณ สองถึงสาม ฝาก็ได้นะคะ พวกฮอร์โมนพวกนี้ไม่ต้องใช้เยอะนะคะ แต่ว่าให้เราใช้งานเขาประจำ ใช้งานเขาบ่อยๆ เท่านั้นเองนะคะ เพิ่มความสดชื่นนะคะ ให้กับ ต้นพริกค่ะ เดี๋ยวหยิบแก้วแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า ได้แบบนี้แล้วนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็ราดรดได้เลยที่ต้นพริกนะคะ ที่กระถาง เวลาที่เราปลูกพืชผักในกระถางอะทุกคน ดูแลง่ายค่ะ สะดวกค่ะนะคะ คือไม่ยุ่งยาก เวลาที่เราปลูกกับแปลงเนี่ย วัชพืชเกิดขึ้นเต็มแน่ๆเลยนะคะ คือต่ายเนี่ยปลูกในแปลงแล้วก็เจอปัญหาวัชพืชนะคะ ดูแลยากด้วยนะ ก็แนะนำเป็นปลูกในกระถางก็ดีนะคะ ทุกคน เอาละค่ะ ราดรดได้เลย เราก็จะตักไป อย่างละหนึ่งแก้วหนึ่งแก้วเนี่ยแบบนี้นะคะ แก้วนี้นะคะ ประสิทธิภาพดีมากๆนะคะ เนี่ยเห็นยอดของพริกที่เขาแตกออกมานะคะ ก็ชื่นใจค่ะ คือพัฒนาการเขาโอเคนะคะ ใบก็ไม่ได้ใบหงิกใบงอนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องพริกใบหงิกใบงอนะคะ ลองใช้ขี้เถ้าถ่านดูนะ เดี๋ยวต่ายจะมาทำคลิปแนะนำให้ให้ดูกันนะคะ ว่าแก้ไขพริกใบหงิกใบงอนั้นทำอย่างไรนะคะ นิดนึงนะคะ ทุกคนขอเสริมเพิ่มเติมสักนิดนึงนะคะว่าเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีเปลือกกล้วยนะ เนี่ยจะเห็นเลยนะคะ ในกระถางนี้ จะเห็นว่ามีเปลือกกล้วยนะคะ นี่ค่ะ เปลือกกล้วยนะคะ เอามาผสมกันกับขี้วัวที่ผ่านการหมักแล้วนะคะ แล้วก็เอามาใส่ในโคนต้นใส่ในกระถางของต้นพริกแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการบำรุงต้นพริกได้ดีมากๆค่ะ เปลือกกล้วยเขามีประโยชน์เยอะนะ ทั้งโพแทสเซียม ฟอสฟอรัสนะคะ แล้วเปลือกกล้วยเนี่ยเขาจะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยนะคะ ก็เสริมดินอีก บำรุงดินอีก บำรุงต้นพริกอีกนะคะ ประโยชน์เยอะมากๆนะคะ เป็นธาตุอาหารรองที่พืชต้องการนะคะ มีอยู่ในเปลือกกล้วยแล้วก็เปลือกไข่ค่ะทุกคน เปลือกกล้วยเปลือกไข่เนี่ยไม่ต้องทิ้งเลยนะคะ เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้เลยค่ะ ตัวนี้เหลือนะคะ เราก็จะตักราดรดกระถางอื่นๆไปด้วยเลยนะคะ อ่ะขอเทเลยแล้วกันนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นพริกปลูกมานานแล้วนะ ก็ให้ผลผลิตได้ตลอดเลยนะคะสำหรับต้นใหญ่นะ อันนี้ต้นเล็กๆที่ต่ายมาวางไว้รอบๆเนี่ยก็คือเป็นชุดใหม่นะคะที่เอามาปลูกแซมแซมเพิ่มเพิ่มเติมมานะคะ เพราะว่าเป็นต้นกล้าพริกที่เขาเกิดมาเองในสวนด้วยนะคะ ทุกคนต่ายไม่ได้เพาะนะ เกิดมาเองแล้วก็ได้ทำการย้ายมาปลูกลงในกระถางนะคะ ก็คือให้เขาอยู่เป็นสัดเป็นส่วนนะคะ เราก็ดูแลง่ายด้วยนั่นเองนะคะนี่แหละค่ะ วันนี้พาทุกคนนะคะมาราดรดบำรุงต้นพริกค่ะ ใครที่ปลูกพริกไว้กินเองนะคะ มีน้ำซาวข้าวไม่ต้องทิ้งนะ ใครที่มีฮอร์โมนต่างๆ เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ เวลาที่เราใช้ฮอร์โมนไข่นะคะ หลายๆคนอาจจะมีคำถามว่า เอ๊ะ ใช้บ่อยแค่ไหน พวกฮอร์โมนพวกนี้นะคะ คำตอบก็คือประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันใช้ครั้งหนึ่งนะคะ ตีง่ายๆก็คือสัปดาห์ละครั้งนะคะ หรือบางคนอยากใช้บ่อยกว่านั้นก็ทุกๆห้าวันนะ อย่าถี่ไปกว่านั้นนะคะ ก็คือเราจะใช้สลับสลับกันนะ อย่างเช่น วันที่สามเรารดราดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง พอผ่านไปอีกสามวัน เรารดราดด้วยฮอร์โมนไข่ ผ่านไปอีก สามสี่ วัน รดราดด้วยฮอร์โมนนมสดประมาณนี้นะคะ ก็จะมีการใช้งานสลับสลับกันไป หรือเพื่อนๆท่านใดมี อี เอ็ม นะคะ ก็เอามาสลับกันแบบนี้ละค่ะ วนๆกันไปนะคะ แต่ละครั้งเนี่ยก็จะให้ห่างกันประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะทุกคน แล้วก็เวลาใช้งานอย่าผสมเยอะ อย่าใช้เยอะนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยพืชจะได้รับพวกฮอร์โมนมากจนเกินไป มันก็ไม่ได้เป็นผลดีต่อพืชเลยนะ เราก็ใช้ในปริมาณที่น้อย แต่ว่าใช้อย่างสม่ำเสมอจะดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ สำหรับใครที่ปลูกพริกแล้วมีคำถามนะคะ ก็สามารถส่งคำถามมาได้เลยนะคะ ต่ายก็จะทยอยตอบให้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ